อ่าสวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวรถต่างๆมากมายเลยดูสิมีรถอะไรบ้างครับเนี่ยอันนี้รถรถขุดนี่รถแกะแล้วอันนี้รถตักนี่ก็รถตักเหมือนกัน ส่วนนี้ก็เป็นรถไถนา นี่รถดัมมีสองคันนะครับ ตาเบนซ์ด้วยอ่าวันนี้เราจะมาแกะกล่องนี้กันมาเพื่อนๆพร้อมที่จะดูกันหรือยังครับ นี่โอ้โหคันบะเอ็กเลยนะครับ มา อันนี้ซื้อมาเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ เราแกะยังวะเนี่ย อืม อืมอ่าอันนี้เขาลองมามาแล้วนะครับ ในกล่องก็จะอย่างนี้ตอนเราซื้อเราก็ให้เขาลองให้นะ อืมชิป ออกมาเลยครับ นี่ อ่ะ นี่ ลักษณะก็เป็นแบบนี้นะครับ เปิดสวิตช์ตรงไหนเอ่ยตรงนี้ นี่เปิดแล้วนะครับเนี่ยสวิตช์เปิดทางนี้
โอ้มีไฟ ไฟที่ห้องเครื่อง
เปิดรีโมท รีโมทเปิดครับ อ้าว อย่าบอกนะไม่มีถ่านอ่าเดี๋ยวเราใส่ถ่านกันแป๊บนึงนะครับ
โอ้ดูวัวรอ
อืมเราไปดูดูอย่างอื่นรอนะครับ
โอ้พี่วัวพาไปดูรถ
มาแล้วนะครับถ่านนี่ใส่ถ่านสองก้อนนะครับ หนึ่ง สอง อืมเปิดสวิตช์
อ่า มาแล้วเสียงมาแล้ว
อันนี้โยก
อุ้ย
อันนี้ อันนี้ยกนะครับโอ้ยเอาละครับ ไปตักทรายกันดีกว่า อืม ทรายก็ต้องตักใส่รถคันนี้อืม อืมอืม อันนี้หมุนซ้ายหมุนขวาเอาละครับเตรียมตัวนะครับ ครับ เอา
โอ้ ตักขึ้นมาแล้วนะ
อืม
โอ้ โอ้
โอ้
สนุกมากๆเลย
โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับนะเจอใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย